ความเดิมตอนที่แล้วที่เราสุ่มผลแล้วเราก็ได้ผลกากแล้วก็ทิ้งไปแล้วเราก็มารับ quest เพื่อตีมอนแบบเดือดจัดๆแล้วผมก็ล่อมอนแบบเกือบตายเลยนะจุดนี้ แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนเราเลเวล725เราก็มาฟาร์มจุดต่อไปแล้วเราก็ไปดูคลิปณปัจจุบันกันเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะพยายามไม่ทำการทำ quest มากเกินไปนะซึ่งคลิปนี้เราจะไม่ฟาร์มอย่างเดียวนะคลิปนี้เราจะมีทำอย่างอื่นบ้างแต่เราจะมาฟาร์มกันสักนิดนึงก่อน อ่ะตอนนี้ผมใกล้เลเวล50แล้วนะอีกแค่เลเวลเดียวซึ่งตรงนี้เราก็ฟาร์มแค่แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็เลเวล50แล้วก็ฟาร์มไอ้ตรงนี้สักแค่ตัว2ตัวเราก็มีผลเสือมาช่วยด้วยนะคนคนนี้นี่แหละที่จะพาเราทำอะไรหลายๆอย่างนะเราก็จัดการมอนพวกนี้จนเลเวล750โอเคแล้วผมก็บอกเพื่อนไปว่าไปฟาร์มที่อื่นกันโอเคเพื่อนเหมือนเข้าใจละแล้วก็ต่อยผมเฉยเลยก็ไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรแต่ก็ช่างๆไป แล้วผมก็หาเพื่อนเจอละเพื่อนพาผมมาฟาร์มที่ไหนก็ไม่รู้นะและผมก็รับ quest ไม่ได้ รู้สึกว่าของผมจะเป็นบอสนะแล้วผมก็ลองไปที่เขาไป แล้วผมก็ฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่เพื่อนไปฟาร์มที่อื่นแล้วเพื่อนก็เข้าใจแล้วแล้วเพื่อนก็พามาจุดนี้ครับไอจุดนี้เป็นบอสนะคนน่าจะ quest สำเร็จได้อยู่แหละ แล้วผมก็สู้กับมันไปสักพักเลยนะโอเคมันก็ตายไปแล้วทุกคน แล้วเพื่อนก็พาผมมาตีโรงงานต่อเลยครับจากที่เราไปตีบอสเมื่อกี้นี้ได้มาแค่1เบลเองนะตีโรงงานผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องขึ้นไปตีข้างบนผมก็ตีอยู่ข้างล่างสักพักนึงแล้วผมก็ขึ้นมาตีข้างบนนะ แล้วก็โรงงานก็ตีได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมไม่ได้ผลนะอันนี้เพื่อนให้มาเป็นผลเพชรนะแล้วเพื่อนก็พาผมไปไหนก็ไม่รู้แล้วเพื่อนก็ฆ่าผมเฉยเลย แล้วผมก็บอกเพื่อนว่าผลหายแล้วเพื่อนก็บอกทำไมไม่เก็บไว้แล้วผมก็บอกลืมตามจริงผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาบอกผมตอนไหนแล้วเพื่อนก็พาผมมาตีเรือครับแล้วผมก็ตายไปดีครับแล้วเพื่อนก็พาผมมาตีเจ้าทะเลแล้วก็จัดการไปแบบรวดเร็วอันนี้ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ได้เงินม่วงมาเฉยเลยแล้วเพื่อนก็พาผมไปทำอะไรอีกมากมาย แล้วเราก็กลับมาทำ quest ของเราจนเลเวลจะ800แล้วนะทุกคน ทุกคนเราก็จัดการมอนไปเรื่อยๆจน quest เสร็จเรียบร้อย ทุกคนผมไปฟาร์มตรงเลเวล800มาสักนิดนึงแล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไปผมก็เลยตัดทิ้งไปเลยละกันเพราะ monster มันอยู่ห่างกันมากเลยนะครับทุกคนแล้วผมก็จะมาตีบอสทันตะวันด้วยตัวคนเดียว pure ๆแต่ผมเจอเจ้าทะเลก็เลยจะไปตีสักหน่อยแต่ก็ไปไม่ทันครับไอ้บอสทันตะวันเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นมันนะผมจะกลับไปโลกหนึ่งเพื่อไปซื้อฮาคิสังเกตนะเพราะตอนนี้ผมไม่มีฮาคิสังเกตนะ ผมว่าผมต้องมีฮาคิสังเกตอ่ะไม่งั้นผมอาจจะสู้กับมอนไม่ไหว ผมมาถึงไอ เกาะสกายเปียไอตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะใช่นะ ผมก็ดูราคาก็ซื้อไม่ได้ครับทุกคนเงินไม่ถึง ทุกคนเราไว้ฟาร์มเงินกันคลิปหน้านะคลิปนี้เราไปสู้ไปเติมให้ทุกคนดู skill ผลน้ำแข็งดีกว่า ผมลืมพูดไปเลยนะว่าผลน้ำแข็งเนี่ยผมซื้อมานะทุกคนไม่ได้สุ่มมาบอกเลยว่าจะฟาร์มกว่าจะฟาร์ม mastery ได้เท่านี้ก็นานอยู่นะแต่ฟาร์มเลเวลนานว่ะ เดี๋ยวผมให้ดูจุด800สักนิดนึงว่ามอนมันอยู่ไกลกันแค่ไหนนะทุกคน นี่ครับก็ผลักฆ่าตัวแรกไปก่อน ชึบผมจะฆ่าให้ดูแค่2ตัวพอแล้วกันนะ นี่อีกตัวหนึ่งบอกเลยว่ามันอยู่ห่างกันมากทุกคนจากจุดเมื่อกี้กับจุดนี้ ตัวนี้ก็เสร็จ quest ไปบอกเลยว่าผมทำแค่ quest เดียวแหละพอละเพราะมันก็ไม่ได้ต่างจากจุดที่ผมแบบฟาร์มประจำสักเท่าไหร่นะแล้วผมก็จะไปตีบอสทันตะวันเพราะผมคิดว่ามันคงน่าจะเกิดแล้วแหละแล้วก็ยังไม่เกิดครับบอสทันตะวันโอ้โหมากี่ทีไม่เคยเกิดเลยบอสทันตะวัน เรามารีวิว skill กันทุกคนสำหรับผลหิมะนะ skill Z ก็เป็นปลากระดาวกระจายไปแบบนั้นเลยนะ skill X ก็กดค้างมันจะแรงขึ้นนะทุก skill เลย อันนี้เป็นพายุแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมานะอันนี้เป็น skill C เป็นพายุแบบพุ่งขึ้นนะทุกคน skill F ครับเป็น skill ที่ผมชอบมากแต่ skill V ผมยังไม่ได้มานะทุกคน ก็รอผมฟาร์ม mastery น่าจะคลิปหน้า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมาสั้นเกินไปนิดนึงก็ขออภัยจริงๆเพราะ คลิปมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะผมกลัวทุกคนเบื่อก็เลยแบบพยายามตัดส่วนที่มันจำเป็นแล้วก็สนุกสนานมาให้ทุกคนดูนะถ้าคลิปนี้สั้นไปยังไงก็ขออภัยจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อะไรนะมีเสียงเหยี่ยวใช่นางหรือเปล่าฮะ
ใช่ เขตป้องกันอยู่ไม่ไกล
เฮ้ยเตรียมตัวเคโทส ข้าไม่ยอมให้เจ้ามีชีวิตรอดอยู่แน่เฮ้ย
จ้าไอ้ กะฆ่ากันเลยเหรอฮะ กะฆ่ากันเลยหรือไง
นางคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ
แน่อยู่แล้วจับตาดูไว้มาอีกแล้วโอ้ย พ่อเจ้า my god ไอ้เจ้า โอ้ยโอ้ยเอาหัวกูลากกับพื้นอย่างนี้ ไม่ทำความเคารพกันเลย มาอีกแล้ววะ โอ้ยชิบหายต้องไอ้จับจ้า ข้าไม่อยากจะทะเลาะกับเจ้ามันมาอีกแล้วเฟย่าขอร้อง โอ้ my god เฟย่าเราไม่ได้เป็น
ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอและสิ่งที่เจ้าทำคิดว่าข้าจะยอมให้อภัยอย่างนั้นเหรอไง เฮ้ย ไง อย่ามา